ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มีวิธีเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเท้าไก่หรือตีนไก่นะครับเนาะ อันนี้เครื่องปรุงของเพิ่นเลยนะครับเด้อ มีใบมะกรูด กระชาย กระเทียม ข่านะครับเด้อ ต้มไว้อยู่นี่ครับ เดี๋ยวพาในปลาใส่อย่าง หอมแดงครับ กำลังต้มตีนไก่หรือเท้าไก่เลยเนาะ เว้าความสุภาพเนาะ กำลังต้มเครื่องแกงเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสุกแล้วกับปลานิลครับ สุกแล้วจะมาปั่นให้พี่น้องเบิ่งครับเนาะ ครับ นี่ผมตักเครื่องแกงมาแล้วครับ จะไปปั่นนะพี่น้องเนาะ ตอนปั่นจะบ่ให้พี่น้องฟังหรอกครับ นี่ครับ หลังปั่นลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย แดงจัดเลยครับ ครับ หลังจากปลาเฮาสุกแล้วนะครับเนาะ มาแกะแล้วก็มาผัดพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ พอผัดเครื่องปรุงแล้วเฮาก็ใส่หม้อตุ๋นได้กับขาไก่เลยพี่น้อง ผักกินกับขนมจีนพี่น้อง ผักกาดขาว ถั่วงอก ใบม่อง ถั่ว กาดดองพี่น้องนะครับ ผักกินกับ นี่ครับ น้ำยาขนมจีนพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ กินนำกันเด้อ นี่กำลังต้มขนมจีนอยู่ เส้นก็ต้มไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ ไปกินกับพี่ซีนะครับเด้อ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ต้องกินพี่น้อง น้ำยาตีนไก่หรือน้ำยาเท้าไก่พี่น้อง เว้าสุภาพนะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตีนไก่ <laughs> ใช่ละ ให้พี่น้องเบิ่งตีนไก่นะพี่น้องเนาะ ถือว่าเท้าไก่นี่ครับ นี่น้ำยาเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นะครับ นะ มาไปแล้วครับ มา พี่น้องได้กินข้าวแลงกันยังครับ พ่อใหญ่ซีกินกับขนมจีนเด้อมื้อนี้เด้อ ขอโทษหลายๆนะครับ ด้วยคลิปที่ผ่านมา พ่อใหญ่ซีเฮ็ดให้เบิ่งซื่อครับ <laughs> บ่ได้กิน <laughs> ก็เฮ็ดให้แบบว่าออกแบบนั้นแบบนี้พี่น้องเบิ่งซื่อครับ บ่ได้กิน อันนี้ขออนุญาตนุ่งเสื้อกันหนาวหน่อยนะครับ เพราะมันนั่งกินเอาบรรยากาศบันโขงพี่น้องเลย <laughs> มันเย็นหน่อยนึง นี่ครับ มาเด้อครับเด้อ พี่น้องได้กินข้าวแลงกันยังเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีจัดขนมเส้นตีนไก่ หรือเท้าไก่ครับ แซ่บเด้อพี่น้อง นั่งเอาบรรยากาศยามแลงครับ ทุ่มน้อยๆ แล้ว มาแล้วพี่น้องเด้อ ขนมจีนนำกันครับ จวดจาดเลยแท้ว่าพี่น้องเอ้ย คักกว่าพี่น้องเอ้ย ฝากเอฟซีผู้เก่าผู้ใหม่นะครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งคลิปผู้ใหญ่ซีก็ฝากติดตามนะครับเด้อ ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเด้อ ผู้เก่าผู้ใหม่ขอโทษหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องยังบ่ทั่วถึงเนาะ โอ้ เผ็ดดีแท้ว่ะพี่น้องมึง ตีนไก่พี่น้อง ควัก ควักเอฟซีมามุงหลังคานำกันเลยพี่น้องเด้อ ไปกันครับ นี่ตีนไก่ควักเอาเลยครับ เคลียร์มาเลย <laughs> อันนี้เฮ็ดเล่นซื่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดม่วนๆ กันครับ ตีนไก่พี่น้อง มานั่งเอาบรรยากาศผู้เดียวพี่น้อง ครับ เนาะ เมื่อกี้นี่ควักที่เฮ็ดหยอกพี่น้อง เราเฮ็ดเล่นม่วนๆ กันนะครับเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ม่วน มันก็บ่ได้หัวครับ เบิดไอเดียเลยพี่น้อง ถ้วยหนึ่งมึงไงไหม ครับ คลิปนี้กินขนมจีน ตีนไก่หรือเท้าไก่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็กดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้พวกนี้ซีมีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ขอคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย